สวัสดีเพื่อนผู้ฟังที่กำลังรับฟังคลิปมี่ม่อนจากช่องไอสัตว์กูขำนะครับ ในคลิปนี้เราขอนำเสนอความเป็นที่สุดในโลกของไทย ส่วนจะเป็นในแง่ดีหรือร้ายนั้น ขอให้เพื่อนผู้ฟังใช้วิจารณญาณในการวิเคราะห์ข้อมูลกันครับ ที่สุดในโลกเรื่องแรกก็คือเมื่อปี สองพันสิบแปด หรือ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นั้น ประเทศไทยกลายเป็นประเทศที่มีความเหลื่อมล้ำสูงที่สุดในโลก โดยข้อมูลจาก ซี เอส Global Wealth Report สองพันสิบแปด และมีข้อมูลที่น่าเป็นห่วงมากว่า ถ้านับในด้านความมั่งคั่งแล้วนั้นไทยอยู่อันดับที่ สิบเอ็ด เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แต่เราขยับขึ้นมาเป็นอันดับ สาม ในการสำรวจเมื่อปี สองพันสิบหก หรือ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แต่เมื่อปี สองพันสิบแปด ครับ ไทยแลนด์สามารถแซงทั้งรัสเซียและอินเดียขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่ง นั่นหมายถึงตั้งแต่ประเทศไทยมีการรัฐประหารเกิดขึ้นในปี สองพันสิบสี่ หรือ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ช่องว่างระหว่างคนจนและคนรวยมีมากขึ้น คำว่ารวยกระจุกจนกระจายมีความชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆ รายงานความมั่งคั่งทั่วโลกของ Credit Suisse ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ ได้ระบุว่ารัสเซียเป็นประเทศที่มีความไม่เท่าเทียมกันมากที่สุดในโลก โดยมีความมั่งคั่งเหลื่อมล้ำสูงถึง เจ็ดสิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของประเทศที่ควบคุม โดยคน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นคนรวยของประเทศ ในขณะที่อินเดียและไทยแลนด์นะครับ มีตัวเลขใกล้เคียงกันก็คือคนแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของประเทศ แต่ครอบครองความมั่งคั่งเกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งประเทศ สังเกตตัวเลขของข้อมูลนะครับ มันหมายถึงประเทศเหล่านี้ยิ่งมีตัวเลขเปอร์เซ็นต์สูงเท่าไหร่ ก็หมายถึงช่องว่างระหว่างคนรวยกับคนจนมากขึ้นเท่านั้น สาเหตุหนึ่งของความเหลื่อมล้ำก็คือรัฐบาลที่บริหารนั้นไม่มีนโยบายที่จะช่วยเหลือชาวบ้านหรือประชาชนนะครับ ทำให้รายได้เนี่ยส่วนใหญ่ลดลง แต่เศรษฐีกลับมีเงินเพิ่มมากขึ้น ซึ่งประเทศที่เจริญจะต้องมีคนรวยมากขึ้น ส่งเสริมให้คนรวยมากยิ่งขึ้น การสร้างโอกาสในการพัฒนาให้คนธรรมดาสามารถไต่อันดับขึ้นได้ ไม่ใช่รวยกระจุกจนกระจายอย่างที่เราเห็นกันอยู่ ผมขอนำเอาพาดหัวข่าวนี้นะครับ เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่แม้แต่สื่ออยู่ตรงข้ามฝ่ายประชาธิปไตยอย่างผู้จัดการหรือแมเนเจอร์ออนไลน์ ได้พาดหัวข่าวเมื่อวันที่ สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ว่านักวิชาการรุมสับนโยบายเศรษฐกิจหวั่นรัฐบาลประยุทธ์สอง ทำไทยเหลื่อมล้ำพุ่งขึ้นอีก ดอกเตอร์วิวัฒน์ชัยอัดรัฐบาลประยุทธ์หนึ่ง ทำความเหลื่อมล้ำเพิ่มสูงมากกว่ารัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง ดอกเตอร์ณรงค์ชี้ตัวละครสำคัญคือทุนใหญ่ท็อป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของประเทศ พอจับมือกับรัฐเลยยิ่งเพิ่มอำนาจทำให้คนจนถูกกด แนะเก็บภาษีอัตราก้าวหน้าคนรวย เพื่อเอาเงินมาทำโครงสร้างต่างๆ ยกระดับคนจนไม่ใช่แจกอย่างเดียว ด้านเลขาคณะกรรมการรณรงค์เพื่อประชาธิปไตยหรือคอรป.ซัดรัฐบาลโกหก อี อี ซี ดึงทุนใหม่ เพราะความจริงมีทุนเก่ารับประโยชน์ซ้ำซ้อนราว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ รัฐบาลนะครับได้กู้มาใช้จ่ายตลอด หกเจ็ด ปีในรัฐบาลคสช.วันนี้หนี้สาธารณะกำลังท่วมคอหอย ก่อนโควิดนะครับหนี้สาธารณะอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หนี้สาธารณะก็ได้เพิ่มขึ้นเป็น สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี และปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หนี้สาธารณะได้เพิ่มขึ้นเป็น ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี และอีก สามเปอร์เซ็นต์ ก็จะชนเพดานหนี้คือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่กฎหมายกำหนดว่าห้ามเกิน แต่เมื่อรัฐบาลบริหารประเทศได้ดีกว่านี้ไม่ได้นะครับ อนาคตข้างหน้าภายใต้รัฐบาลนี้อาจจะมีการแก้กฎหมายเพื่อเพิ่มเพดานหนี้ให้สูงขึ้น จุดอ่อนที่ทำให้ประเทศไทยพัฒนาไม่ได้เกิดจากการสร้างรัฐราชการของคสช.เพื่อที่จะครอบงำระบอบประชาธิปไตยครึ่งใบ นั่นคือเรื่องราวของประเทศไทยที่เป็นที่สุดของโลกเรื่องแรกนะครับ ส่วนเรื่องที่สุดของโลกในลำดับต่อไปเป็นเรื่องของ ห้า อันดับกษัตริย์ที่ร่ำรวยที่สุดในโลกนะครับ ที่มีชื่อของไทยแลนด์เข้าไปเกี่ยวข้องด้วย สื่อระดับโลกได้มีการจัดอันดับที่เป็นปัจจุบันในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ออกมา โดยมีการกล่าวถึงซีรีส์ The Crown ของ Netflix นะครับ ว่าในซีรีส์เนี่ยอาจจะทำให้สมเด็จพระราชินีของอังกฤษ เป็นราชินีที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลก หรือโดยทั่วไปถ้าพูดถึง King หรือ Queen ที่รวยที่สุดในโลก คนอาจจะคาดเดากันไปว่าน่าจะเป็นควีนของอังกฤษที่รวยที่สุดในโลก แต่ในความเป็นจริงกษัตริย์ที่ร่ำรวยที่สุดในโลกทั้งห้าอันดับนั้น ร่ำรวยกว่าควีนมาก และทั้งหมดมาจากทวีปแอฟริกาและเอเชีย ขณะที่ควีนอังกฤษมีทรัพย์สินเป็นมูลค่าประมาณ สามร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์ หรือประมาณ สี่ร้อยแปดสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐเท่านั้น สื่อต่างประเทศหลายสำนักได้เสนอข้อมูลอัปเดตออกมาเป็นมูลค่าสุทธิ ณ เดือนมกราคมนะครับ สองพันยี่สิบเอ็ด พร้อมทั้งบอกที่มาของทรัพย์สินและรายงานด้วยว่ากษัตริย์มหาเศรษฐีแต่ละคนใช้จ่ายเงินไปกับอะไรบ้าง เรามาดูตั้งแต่อันดับที่หนึ่งไปเลยนะครับ ซึ่งก็คือกษัตริย์มหาวชิราลงกรณ์ของไทย ครองตำแหน่งที่หนึ่ง ร่ำรวยที่สุดมายาวนานตั้งแต่สมัยกษัตริย์ภูมิพลผู้เป็นพ่อ รัชกาลที่สิบขึ้นครองราชย์ไม่นานหลังจากการสิ้นพระชนม์ของพระราชบิดาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ในฐานะพระมหากษัตริย์ลำดับที่สิบของราชวงศ์จักรี ปัจจุบันทรัพย์สินของเขามีมูลค่าสูงถึง สี่หมื่นสามพัน ล้านเหรียญสหรัฐ ข้อมูลณเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลองย้อนดูของควีนอังกฤษนะครับ ว่ามีมูลค่าทรัพย์สินอยู่แค่ สี่ร้อยแปดสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐเท่านั้น แต่กษัตริย์เรามีมากกว่าถึง สี่หมื่นสามพัน ล้านเหรียญ จากข้อมูลของนิตยสารฟอร์จูน ความมั่งคั่งส่วนใหญ่ของกษัตริย์วชิราลงกรณ์มาจากการถือหุ้น ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ในธนาคารไทยพาณิชย์ ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ให้กู้รายใหญ่ที่สุดของประเทศ และเครือซีเมนต์ไทย ซึ่งเป็นกลุ่มอุตสาหกรรมที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทย ทรัพย์สินของเขายังรวมไปถึงที่ดินชั้นดีใจกลางกรุงเทพมหานครประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน เอเคอร์ และที่ดินเหล่านั้นมีสัญญาเช่ากับนักพัฒนาที่ดินมากกว่า สี่หมื่น รายการ วิธีที่กษัตริย์ไทยคนนี้ใช้จ่ายเงินนั้น สื่อรายงานว่าเงินถูกใช้ไปกับของเล่นที่บินได้ นั่นก็คือเครื่องบิน ซึ่งเป็นสิ่งที่มีส่วนร่วมกับพระสนมของเขาคือสินีนาถวงศ์วชิรภักดิ์ เธอเป็น Qualified Pilot หรือผู้ซึ่งได้รับอนุญาตนักบินพาณิชย์ตรี ปัจจุบันมีรายงานว่าราชวงศ์นี้สะสมฝูงบิน เครื่องบินเจ็ตและเฮลิคอปเตอร์จำนวนถึง สามสิบแปด ลำ กษัตริย์ที่รวยอันดับที่สองครับ ฮัสซานันโบเกีย สุลต่านแห่งบรูไน เราอาจจะไม่เคยจินตนาการถึงวันที่สุลต่านฮัสซานันโบเกีย ไม่ได้เป็นราชวงศ์หรือกษัตริย์ที่รวยที่สุดในโลกอีกต่อไป แต่การก้าวขึ้นสู่อันดับสองนั้นไม่ใช่เรื่องน่าปวดหัวสำหรับผู้นำบรูไน เนื่องจากมูลค่าสุทธิโดยประมาณของสุลต่านนั้นสูงถึง สองหมื่นแปดพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐยังคงไม่เปลี่ยนแปลง ที่มาของความมั่งคั่งส่วนใหญ่มาจากแหล่งน้ำมันสำรองที่มีขนาดใหญ่และสำคัญระดับโลกของประเทศ ทรัพย์สมบัติจำนวนมากนี้สุลต่านใช้ไปกับการทำนุบำรุงรักษาวังที่มี หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด ห้องของเขา รวมไปถึงกองยานพาหนะที่มีจำนวนถึง ห้าพัน คัน ในจำนวนนั้นมีโรลส์รอยซ์หลายร้อยคัน และเคยมีรายงานว่าสุลต่านฮัสซานันนี้จ่ายค่าตัดผมปกติอยู่ที่ สองหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งนับว่าเป็นค่าตัดผมที่แพงที่สุดในโลกครับ กษัตริย์ที่รวยอันดับที่สามของโลกครับ ซาลมานบินอับดุลอาซิซอัลซาอุด กษัตริย์แห่งซาอุดิอาระเบียนะครับ ซึ่งมีรายงานว่ากษัตริย์ซาลมานแห่งซาอุดิอาระเบียนี้มีทรัพย์สินมูลค่าสูงถึง หนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านเหรียญสหรัฐ ทำให้เขาเป็นกษัตริย์ที่รวยที่สุดเป็นอันดับสามของโลก ความมั่งคั่งส่วนหนึ่งมาจากพอร์ตการลงทุนประมาณ หนึ่งจุดสี่ ล้านล้านเหรียญสหรัฐของราชวงศ์ ซึ่งรวมถึงก๊าซธรรมชาติและปิโตรเลียมจากซาอุดีอารามโกซึ่งเป็นบริษัทน้ำมันขนาดใหญ่ในกรุงเตหะราน แล้วก็เป็นบริษัทน้ำมันที่มีรายได้เป็นอันดับเจ็ดของโลกครับ มีรายงานว่ากษัตริย์ซาลมานดูเหมือนจะมีความมั่งคั่งเช่นเดียวกับกษัตริย์อื่นๆนะครับ เพราะว่าการใช้เงินจะหมดไปกับเรือยอชต์ราคาแพง และใช้เงินทุ่มไปกับภาพวาดที่มีราคาแพงเป็นพิเศษกับลูกชายวัย สามสิบสี่ ปี และเป็นมกุฎราชกุมารแห่งซาอุดิอาระเบีย ซึ่งเป็นว่าที่กษัตริย์คนต่อไปนะครับ ก็คือเจ้าชายโมฮัมเหม็ดบินซาลมาน เมื่อพระราชบิดาอยู่ในฐานะกษัตริย์ที่ร่ำรวยที่สุดในอันดับสามนะครับ แต่เราจะมาพูดถึงลูกชายเพิ่มเติมเล็กน้อย เนื่องด้วยซาอุดิอาระเบียได้ปกครองในระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์นะครับ นอกจากเจ้าชายโมฮัมเหม็ดบินซาลมานจะเป็นว่าที่กษัตริย์ในอนาคตแล้ว พระองค์ยังคงดำรงตำแหน่งเป็นรองนายกรัฐมนตรีคนที่หนึ่งแห่งซาอุดิอาระเบีย และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมที่อายุน้อยที่สุดในโลกนอกจากนี้ยังเคยเยือนประเทศต่างๆทั่วโลกเพื่อหารือทางธุรกิจการเมือง และก็พบกับผู้นำระดับโลกอย่างเช่น สมเด็จพระราชินีอลิซาเบธที่สองแห่งราชวงศ์อังกฤษ ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินแห่งรัสเซีย ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์สหรัฐอเมริกา กษัตริย์ที่รวยที่สุดในโลกอันดับสี่ครับ คอลิฟะบินซาเยดอัลนายัน ประธานาธิบดีของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ ตำแหน่งของชีคคาลิฟะนะครับในฐานะผู้ปกครองผ่านการสืบสายเลือดของกษัตริย์ผู้ครองนครอาบูดาบี ซึ่งมีความมั่งคั่งที่สุดของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ ทำให้เขาเป็นกษัตริย์ที่ร่ำรวยที่สุดเป็นอันดับสี่ของโลกนะครับ ปัจจุบันมีมูลค่าทรัพย์สินอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านเหรียญสหรัฐ ปัจจุบันชีคคอลิฟะบริหารกองทุนความมั่งคั่งแห่งชาติ โดยมีรายงานว่ามีทรัพย์สินอยู่ประมาณ แปดแสนสามหมื่น ล้านเหรียญสหรัฐ ความร่ำรวยส่วนใหญ่ของชีคคอลิฟะมาจากน้ำมันสำรองของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ ข้อมูลที่รวบรวมจาก Panama Papers นะครับมีรายงานว่าเขาเป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์หรูหรามากมายในลอนดอน ซึ่งเห็นได้ชัดว่ามีมูลค่ามากกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านเหรียญสหรัฐ เพื่อนผู้ฟังคงเคยได้ยินชื่ออาคารเบิร์จคาลิฟาที่ดูไบนะครับ ซึ่งเป็นแลนด์มาร์คสำคัญที่ปรากฏอยู่ในสื่อทุกสำนักที่มีการจัดอันดับอาคารที่สูงที่สุดในโลก เดิมทีตึกนี้มีชื่อว่าเบิร์จดูไบก่อนจะมีการเปลี่ยนมาเป็นเบิร์จคาลิฟาเพื่อเป็นเกียรติแก่คอลิฟะบินซาเยดอานา ยาน ประธานาธิบดีคนที่สองแห่งสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ เนื่องจากชีคคอลิฟะนี้ได้ช่วยเหลือทางการเงินครั้งใหญ่ให้กับดูไบ รวมถึงการสนับสนุนงบประมาณในการสร้างตึกนี้ด้วย และมาถึงอันดับที่ ห้า ครับ กษัตริย์โมฮัมเหม็ดที่ หก กษัตริย์แห่งโมร็อกโก ด้วยมูลค่าสุทธิที่ประเมินได้ระหว่าง สองพัน ล้านเหรียญถึง แปดพัน ล้านเหรียญสหรัฐ กษัตริย์โมฮัมเหม็ดที่ หก ผู้ครองราชย์ของโมร็อกโก ขึ้นแท่นเป็นกษัตริย์ที่ร่ำรวยที่สุดอันดับ ห้า ของโลก ความมั่งคั่งของเขาเพิ่มขึ้นเมื่อเขาได้รับสัดส่วนการถือหุ้นร้อยละ สามสิบห้า ในการถือหุ้นบริษัท Societe National Investment หรือ เอส เอ็น ไอ จากคิงฮัสซาน บิดาผู้ล่วงลับของเขา พอร์ตการลงทุนนั้นยังรวมไปถึงหุ้นในธนาคาร แอตทิจาริวาฟะ ที่ใหญ่ที่สุดของโมร็อกโก บริษัทเหมืองแร่แมนาเจม บริษัทผลิตน้ำตาลคอนซูมา และบริษัทนมเซ็นทรัลดานอน สื่อรายงานว่าไม่ค่อยมีใครรู้ว่าลูกหลานของราชวงศ์อาลาวไอต์ใช้จ่ายเงินของเขาอย่างไร แต่จากข้อมูลของ Forbes ในปี สองพันสิบสี่ ซึ่งเป็นที่กษัตริย์มูฮัมเหม็ดที่ หก ได้รับการจัดอันดับว่าเป็นกษัตริย์ที่ร่ำรวยที่สุดในแอฟริกา ได้ระบุว่างบประมาณการใช้จ่ายกิจการพระราชวังประจำวันของกษัตริย์พระองค์นี้อยู่ที่ เก้าแสนหกหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อวัน สื่อฝรั่งเศสก็เคยรายงานว่าพระราชาธิบดีโมฮัมเหม็ดที่ หก กษัตริย์แห่งโมร็อกโก ซื้อคฤหาสน์หรูหลังใหญ่ด้วยราคา เก้าสิบสี่ ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือ สองพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า ล้านบาท ในย่านใจกลางกรุงปารีส เมืองหลวงของฝรั่งเศสนะครับ โดยซื้อต่อโดยตรงไม่ผ่านนายหน้าจากเจ้าของเดิม ซึ่งเป็นสมาชิกในราชวงศ์ซาอุดิอาระเบีย คฤหาสน์ซึ่งอยู่ใกล้หอไอเฟลสัญลักษณ์สำคัญของกรุงปารีส ที่ทั่วโลกรู้จักกันดีนะครับ มีห้องนอน สิบสอง ห้อง สระว่ายน้ำ ห้องเล่นเกม สวนและที่จอดรถ กษัตริย์โมฮัมเหม็ดที่ หก มีทรัพย์สินมากกว่าควีนอลิซาเบธที่ สอง ของราชวงศ์อังกฤษถึง สิบ เท่านะครับ และเมื่อวันที่ แปด ธันวาคม มีการรายงานว่าสำนักพระราชวังของโมร็อกโกแถลงว่าคิงโมฮัมเหม็ดที่ หก แห่งโมร็อกโกนั้นมีคำสั่งให้รัฐบาลดำเนินการฉีดวัคซีนป้องกันไวรัสโคโรนาให้ประชาชนทุกคน โดยไม่คิดค่าใช้จ่าย ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของพระราชดำริในโครงการจัดฉีดวัคซีนครั้งใหญ่ให้กับประชาชนชาวโมร็อกโก เพื่อให้มั่นใจว่าทุกคนจะได้รับวัคซีน เพื่อยับยั้งการแพร่ระบาดและกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติ ทั้งหมดนี้เป็นรายงาน ห้า อันดับกษัตริย์ที่ร่ำรวยที่สุดในโลกนะครับ ข้อมูลณเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และก็เป็นที่น่าสังเกตว่าในจำนวน ห้า ราชวงศ์ ห้า ประเทศนี้ มี สาม ประเทศที่ปกครองโดยระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ ก็คือบรูไน ซาอุดิอาระเบีย และสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ ส่วนอีก สอง ประเทศคือไทยและโมร็อกโกนั้น ปกครองในระบอบกษัตริย์ใต้รัฐธรรมนูญ ในปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ กษัตริย์โมร็อกโกได้แถลงผ่านโทรทัศน์ของโมร็อกโกให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ซึ่งลดบทบาทของพระมหากษัตริย์ และเพิ่มอำนาจในทางประชาธิปไตย โดยให้นายกรัฐมนตรี ซึ่งมาจากพรรคที่ได้รับคะแนนเสียงในการเลือกตั้งมากที่สุด มีตำแหน่งเป็นหัวหน้ารัฐบาล สามารถที่จะแต่งตั้งผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองในรัฐบาลนะครับ แล้วก็สามารถที่จะตัดสินใจยุบสภาได้ ซึ่งแต่เดิมเป็นพระราชอำนาจของกษัตริย์แต่เพียงผู้เดียว แต่ทั้งนี้นะครับกษัตริย์จะยังคงเป็นผู้กุมอำนาจด้านความมั่นคง การทหารและศาสนา โดยกษัตริย์จะยังทรงดำรงตำแหน่งประธานสภาคณะรัฐมนตรี และสภาความมั่นคงสูงสุด ซึ่งรับผิดชอบในด้านนโยบายความมั่นคง และในขณะที่นายกรัฐมนตรีก็อาจจะเป็นประธานสภาทั้งสองสภานี้ได้ แต่ต้องรับวาระมาจากกษัตริย์เท่านั้น นี่คือคำจำกัดความของระบอบกษัตริย์ใต้รัฐธรรมนูญของโมร็อกโกนะครับ ซึ่งความเห็นส่วนตัวผมนะครับ การเขียนชัดเจนแบบนี้ในรัฐธรรมนูญยังดีกว่าการบอกว่าอยู่เหนือการเมือง แต่ในทางกลับกันยังควบคุมอำนาจสามฝ่ายก็คือนิติบัญญัติ บริหารและตุลาการ ในลักษณะของรัฐซ้อนรัฐ หรือรัฐพันลึกเช่นบางประเทศ นอกจากนี้อยากให้ลองฟังข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ที่เราค้นหามานำเสนอให้เพื่อนผู้ฟังได้รับรู้เกี่ยวกับประเทศบรูไน ซึ่งเป็นประเทศในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เช่นเดียวกับประเทศไทยนะครับ สุลต่านบรูไนนะครับมีความมั่งคั่งรองจากกษัตริย์ไทย บรูไนเป็นประเทศเล็กๆ ประชาชนมีความมั่นคงในชีวิตระดับหนึ่ง รายได้ของประเทศนั้นพึ่งพิงจากอุตสาหกรรมน้ำมันดิบและก๊าซธรรมชาติ บรูไนปกครองโดยระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ โดยมีพระราชาธิบดีสุลต่านฮัสซานันโบเกีย เป็นประมุขของประเทศ เป็นนายกรัฐมนตรี เป็นผู้นำกองทัพ เป็นรัฐมนตรีคลัง เป็นรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศและการค้า คำพูดของพระองค์คือกฎหมาย ความไม่พอใจต่อระบบของรัฐนั้น ในประเทศบรูไนมีความรู้สึกไม่พอใจน้อยมากนะครับ ซึ่งเป็นผลมาจากมาตรฐานการครองชีพที่สูงของพลเมือง รวมถึงการศึกษาและการดูแลสุขภาพฟรี รัฐบาลบรูไนได้อุดหนุนสวัสดิการสำคัญให้กับประชาชนอีกด้วยนะครับ อย่างเช่น การรักษาพยาบาลฟรี การจัดสรรที่อยู่อาศัยที่ดีมีสุขลักษณะ โดยเฉพาะการที่รัฐบาลสร้างบ้านจัดสรรให้ในพื้นที่กัมปงไอเยอร์ เพื่อให้เกิดความเป็นระเบียบ รวมทั้งการจัดการศึกษาฟรีในทุกระดับชั้น และไม่ได้มีแค่รัฐสวัสดิการที่ประชาชนรักษาฟรี การศึกษาฟรีเท่านั้นนะครับ แต่ประเทศบรูไนยังเป็นประเทศที่ไม่มีการจัดเก็บภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ไม่มีภาษีศุลกากรในการนำเข้าสินค้า ไม่มีภาษีการค้า ไม่มีภาษีมูลค่าเพิ่ม และมีอัตราการจัดเก็บภาษีเงินได้นิติบุคคลที่อัตรา สิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ ซึ่งนับว่าต่ำเป็นอันดับต้นๆของอาเซียนเลยก็ว่าได้ สุลต่านฮัสซานันโบเกียแห่งบรูไนนะครับเคยได้รับการจัดอันดับเป็นกษัตริย์ที่ร่ำรวยที่สุดในโลกด้วยทรัพย์สินส่วนพระองค์กว่า สี่หมื่น ล้านดอลลาร์ แต่พูดกันว่าความมั่งคั่งดูจะเริ่มลดน้อยถอยลงในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ส่วนหนึ่งสืบเนื่องมาจากการเกิดวิกฤตการเงินทั่วเอเชียเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด นะครับ ประมุขแห่งบรูไนได้อภิเษกกับชายาองค์แรก อันนักซาเลฮาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด และเวลานี้ก็ยังครองคู่กันอยู่ แต่สำหรับชายาองค์ที่สองเดิมซึ่งเป็นอดีตแอร์โฮสเตสนามว่ามาเรียมอับดุลอาซิส สุลต่านฮัสซานันได้หย่าขาดอย่างกระทันหันในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะครับ หลังจากที่มีพิธีแต่งงานเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ อีกทั้งยังสั่งเพิกถอนยศถาบรรดาศักดิ์ทั้งหมดที่เคยพระราชทานให้ ถึงแม้มาเรียมจะเป็นมารดาในพระโอรสสององค์ จากจำนวนสี่องค์ของสุลต่าน และก็มารดาในพระธิดาสององค์จากทั้งสิ้นหกพระองค์ และเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด สุลต่านฮัสซานันได้อภิเษกกับอัสรินาส มาสฮาฮาคิม อดีตผู้สื่อข่าวโทรทัศน์ และต่อมาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ได้มีการหย่าพร้อมกับถอดฐานันดรศักดิ์ครับ หากมีคำถามว่าสุลต่านหรือชาวบรูไนคนไหนก็ตามจะมีโอกาสใช้เงินทอง ทิ้งขว้างอย่างนี้ต่อไปนานแค่ไหน ผู้เชี่ยวชาญปิโตรเลียมในบรูไนอาจจะเป็นผู้ให้คำตอบได้ว่าบรูไนยังมีแหล่งน้ำมันและก๊าซสำรองสำหรับใช้ หรือขุดขึ้นมาใช้อย่างสบายๆจนถึงศตวรรษหน้าหรือไม่ แต่เมื่อถึงเวลานั้นสุลต่านและพสกนิกรของพระองค์คงไม่เดือดร้อนอีกตามเคยนะครับ เพราะว่ามีข้อมูลบอกว่าเงินที่นำไปลงทุนในต่างประเทศนั้น อาจจะงอกเงยขึ้นมาทดแทนอีกมหาศาล แต่ความไม่แน่นอนที่เห็นกันชัดๆคือเมื่อประชาชนในประเทศได้รับการศึกษาเพิ่มจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ พวกเขาจะอดทนต่อการปกครองระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์นี้ต่อไปได้อีกนานแค่ไหน นักธุรกิจชาวอังกฤษคนหนึ่งที่คุ้นเคยกับประเทศบรูไนได้เล่าว่าอีกไม่ช้าก็เร็วจะมีใครสักคนหนึ่งในกองทัพเริ่มไม่พอใจการปกครองระบอบนี้แล้วตั้งคำถามว่าทำไมประเทศจึงต้องตกอยู่ในมือของคนเพียงครอบครัวเดียว สำหรับสุลต่านนั้นนะครับทรงมีความเชื่อมั่นว่าเหตุการณ์นี้จะไม่เกิดขึ้นแน่นอน โดยบอกว่าข้าพเจ้าคิดว่าประชาชนต่างพอใจกับชีวิตของพวกเขาแล้ว พวกเขาจะไม่ต้องการอะไรมากกว่านี้อีก พวกเขามีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีแล้วจะต้องการอะไรมากกว่านี้อีกหรือ หวังว่าข้อมูลที่ทางช่องไอสัตว์กุขำที่ได้รายงานให้เพื่อนผู้ฟังทราบในคลิปนี้นะครับ จะเป็นประโยชน์ เปิดโลกทัศน์ให้คิดวิเคราะห์ข้อมูลอย่างมีเหตุผล ขอบคุณที่ติดตามรับฟังคลิปมี่ม่อน พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ